ฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วปลาข่อนแล้วน้ำแห้ง เดี๋ยวมื้อนี้สิเอาปลาข่อน บ่หลายดอก เอาเหยาะหนึ่ง ใส่ล่ะ มีแต่ปลาเข็ง เอาให้เอาเหยาะหนึ่งก็หลายเติบได้นี่เนาะ โอ้ ปลาเข็ง ไม่ เพิ่นออกมาจากหัวท่อปะ พู้นน่ะ โอ้ เป็น 20 30 พู้นได้นี่ เออ ดีได้มาเห็นก่อนนี่ แต่บ่เห็นนี่ โอ้ พู้นน่ะ โอ้ ข้างใน ข้างในแห้งแล้ว น้ำแห้งปะเพิ่น เอาไปปล่อยสระบ่นี่ เอาไปจ้ามกินกับตำบักถั่วนี่ก็แซ่บได้ปลาเข็ง เอาปลาข่อนก่อน เนี่ย โอ้ สิหลายตัวอยู่ดอก อยู่ในท่อนั่นบ่ออกมา กะอย่าดอก ข้างในท่อยังมีน้ำขังอยู่ ไปหลายเติบ ปูน เดี๋ยวเปิดบ่อนี้ น้ำสิไหลออกมา ปลาสิออกมาอยู่บ่ ปลาค้างอยู่ในท่อ เอาละ มีออกมาบ่ นี่ ดีๆๆ ออกมาแล้วตัวหนึ่ง มีปลาเข็ง นี่ปลาเข็งกำลังออกมา นะ สองตัว โห ตัวใหญ่ตัวนี้ นี่ เอ้ย ใส่ละ ถุงแยง ตัวหนึ่งไปทางไหนแล้วเมื่อกี้นี่เห็นแวบๆ ที่ อุ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย ใส่ละ ปูตายเลย ไว้ เข้าไปข้างในซ้ำ เฮ้ย ปลาข่อ ปลาข่อ ออกมาแล้ว โอ้ ตัวใหญ่เลยนี่ พูดอะ ว้าว <laughs> ปลาข่อ ปลาข่อ ในที่สุดก็ออกมา อุ้ย ทางไหนล่ะ ตัวใหญ่ได้ตัวนี้ปลาข่อ ใส่ละ พูน อุ้ย โอ้ ได้แล้ว ใหญ่อยู่เด้ ตัวใหญ่ตัวนี้ ปลาค่อ ว้า ได้หลายเติบ แช่น้ำ ตัวหนึ่งเข้าไปข้างใน ปลาเข็ง คือสิหมดแล้วเนาะ เงียบแล้ว เปิดไว้นี่นะ ปากท่อ เผื่อมีปลาออกมา